อะไร
เดี๋ยววะ
มึงไป
สปิริตอะ
มึงรู้จักแก๊งขวานซิ่งป่ะ
<chuckles> ขวานซิ่งอีเหี้ยู
ร้เลยเหี้ย
ขวานสไนเปอร์
ไม่กลัวไม่กลัวกูอยากเจอสปิริตเมียกูมากกว่า เฮ้ยเสียงไมค์เสียง
เออตามเมื่อกี้กูแบบผิดหวังมากเลยอะเมียมึงแบบโอ้โหฆ่ากูไม่ได้เลยอะ
เสียงเฮ้ย เสียง เสียงไมค์กูดีไหมเสียงไมค์กูดี
เดี๋ยวเลยละเดี๋ยวเลย
ได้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 
อีกไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยอันนี้ไม่ยายกู
กูอยู่กับใครวะ
ออม
ใครอะกูอยู่คนเดียว
ใครอยู่บ้านฟ้าบ้างใคร
เฮ้ย
กูอยู่คนเดียว
อยู่บ้านฟ้าบ้าง
เฮ้ยไอเสื้อแดงไอเสื้อแดงมึงอยู่กับท็อปเออมึงอยู่แถวนั้นแหละมึงอยู่แถวนั้นแหละกูจะไปซ่อมตู้ซ่อมตู้เออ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 ไอ้เหี้ยโลน
แสดงห้องอ่ะ
เออกูโลดไงไอ้ตัด
ใครเดินมา
เสื้อแดง
เฮ้ย
ใครเดิน
มีสามคนเลยเหี้ย
เห็นแล้ว
มันมามันมาบอสมันมา
โอ้โหเหี้ยแกขวานซิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงโดนตัวไหนวะ
แอบไอ้บอสแอบไอ้บอสแอบใครจุกอยู่วะไอ้เหี้ยเก็ตแม่งขอโทษเลย
ไอ้เหี้ยโลนไอ้เหี้ยโลนไปซ่อมเครื่องโลนอุ้ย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 ไม่เห็นปะวะ
โลนพอง
ไม่เห็นเรามาไล่คนอยู่มาไล่ใครอยู่ ไล่เสื้อแดงอ่ะใครวะ
ซ่อมเครื่องดีกว่า
อุ้ยเฮียแม่มึงไงสัตว์
เฮ้ยทีเดียวล้มเลยเหรอ
โอ้อยู่ไกลเลย มันโดนเป็นสองทีแล้ว
อ๋อนึกว่าขวานแดงแก๊งขวานซิ่ง
มาช่วยกูไล่ฮิวซะ
มันไปหามึงแล้ววะ มาเฝ้าอ่ะ
เฮ้ยมาได้มาได้อยู่ตรงนี้อยู่บนฟ้า
โอ้พวกมึงอยู่สกายเลยเฮียกูอยู่กู ต้องวิ่งไปละ เฮ้ยเอ้ยไปเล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 ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยไปเลยเลย มันเจอไอ้หนวดเจอไอ้หนวด
โอ้ย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ซ่อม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 กูมี perk กูมี perk
เอื้อโดนไปหนึ่งคน
อู้เร็วมาก เร็วมาก ไอ้โลน
โดน
ไอ้เชโดไอ้เชโดโดนแล้วจ้ะ
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวกูจูเองเดี๋ยวกูจูเอง
อะไรนะ
กูสัมผัสได้ว่ามันจะออกมามันออกมามันออกมา
มางี้มางี้
กูรอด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 กู
มางี้
โอเคมันเห็นไอ้เคียโลนแล้วมันเห็นไอ้เคียโลน
รอดกูรอด
มา ไอ้โลนมันกำลังจูก
เฮ้ยมึงลงจากเสามามึงอยู่นิ่งๆนะเว้ยเดี๋ยวพวกกูทำการ ไหนวะมึงไหนวะ
เฮ้ย
ดึง
กูจะหายตัวกูจะหายตัว
ลงมาฮิวฮิว ดึงมาฮิวดึงมาฮิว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 
เฮ้ยขวานหมดกำลัง เออ มันเก่งมากมันเก่งมากมันเก่งมาก
เหี้ยเนี่ยพากันแตกอะ
มันเก่งมาก
ดูดิ อย่างเร็วเลยเฮียหลบไปกูจะปั่นไฟไอ้สัส
เฮ้ยมันช่วยกูเร็วคนนึงมันกำลังไปมันตรงไปมันตรงไปมันตรงไป
ไม่ใช่โอ๊ต
มันตรงไปทางนั้นเลย
วิ่ง
เฮ้ยเจอกูใจเจอวะน่ะเฮ้ยไงเปไว้
อุ้ยกูโดน
ไอ้บ้าไปแล้ว เจอกูเจอกูขอแค่กูรถเล่น
ใครก็ใครไปได้ใครก็ได้มาไปหามึงแล้วใครก็ได้ไปหามึงแล้ว
สัตว์แล้วไม่เคยเดิน
ไม่มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้ามันกลับมันกลับมันกลับ
ไปหามึงแล้ว กูซ่อนตัวเอง เอ้ยแล้วพวกมันสองตัวหายไปไหนวะ
พวกเราจะไปช่วย
บอสช่วยกูด้วยบอสบอส
ไอโอแคป แจกไว้
ช่วยกูด้วยกูกำลังวิ่งไปหามึงบอส ช่วยกูด้วย
ไอโอมึงอยู่แถวนั้นว่ะมึงอยู่แถวนั้นว่ะ
มันเห็นกูมันเห็นกู
มาเลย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 ต้องดึงแล้วต้องดึงแล้ว
กูขอซ่อมเลยนะเฮ้ย
ซ้อมไม่ได้มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลย
เร็วไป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 
บอสบอสบอสมาฮิวกูกูอยู่ข้างหลังมึงฮิวกูก่อนกูเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็เสียงดีมันก็นี่หว่าไอ้เหี้ย
เสียงมันน่าสมเพชชิบหายเลย
มึงฮิวกูก่อนไอ้บอส เออ
อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เฮ้ยใครเดินมา
ขวางมันจะ
กูกู
เฮ้ยใครเดินมาเฮ้ย
แขวนกู
กูกู
ไปเลยไปเลยไปเลยมันอยู่กูมันอยู่
กูตีเหี้ย
เอาไปฮิว
กู
เอาไอ้เหี้ยนี่ไม่คิดกูเอาไอ้สัตว์เหี้ยนี่
อ้าว เอ้ยอย่าหิวแตกดิ
กูสัมผัสได้ถึงลางร้ายเว้ย
บอส มาเร็ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา สู้ๆเพื่อนกูใจไฟฟ้าอยู่
ไม่ไม่มึงไม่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 มึงต้องไม่แดก
เย้
บอสกูมาแล้วบอสเตรียมตัววิ่งเตรียมตัววิ่งเตรียมตัวเล่น
ไอเดี๋ยวกูไปบ้านกับต๊อปนะเดี๋ยวกูไปบ้านมาที่ฆาตกรไปเมื่อกี้ไอ้แมวขึ้น
มุมนี้เนียนมากมุมนี้เนียนมาก ไม่มีเห็นกู
บอสมาแล้วบอสเร็วโกยเร็วโกยอ้วอ้วหัวแตกหัวแตก
ไม่ต้องไปกลัว
บอสนี่
เครื่องไม่ได้ปั่นเครื่องเลยนะ
ใครอ่ะ
ปลอม
เดี๋ยวนี้มาตรง
เฮ้ยมันปามาตั้งกระต๊อบตั้งกระต๊อบ
ปลาบ่าวอง
ไม่รู้กูชอบตัวเอง
เฮ้ยกูผ่านหน้ากูผ่านหน้าช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากกูดีแล้ว เสียงคนรักษาแผลหรือเสียงอะไรหรือเสียงปลาขวาน
เฮ้ยพูดไม่อยู่ไหนกัน ไม่กูไปดูไปดู
มา
มึงอยู่ไหนกันน่ะช่วยด้วย กูลากมาบ้านกูลากมาบ้านใหญ่
โอ้แม่นมากแม่นมาก
เอาจริง
กูแบกเลยกูแบกเลย
เฮียเก่งมึงเก่งจังวะมึงเก่งจังวะ
เฮ้ยมึงรักษาให้เสร็จก่อนมึงรักษาตัวเองให้เสร็จโอเคมันมึงรักษาไม่ได้
มันสาวอยู่
มึงอาจจะไปช่วยเดี๋ยวก็ไม่ได้
แกงขวานซิ่งไอ้เหี้ย
มันหยิบขวานมันหยิบขวานเนี่ยมันหยิบขวานแล้ว
เฮีย มันเก่งมากมันเก่งมากมันเก่งมาก
เออไปไว้กูแจกไฟฟ้าต่อ
ขวานซิ่ง
กล้ามากไอ้เหี้ย
ไอ้บอสมันต้องกดมึงกด spacebar บอสแตกไม่ได้
ไม่ ไม่ แจกไฟฟ้าก่อน
มันเฝ้าอยู่ปะเดี๋ยวกูไปช่วย
แดกเป็นฝ่ายวอง
ไม่รู้
เฝ้าอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยดิ
กูแจกไฟฟ้าอยู่
เฮ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
บอสมันเฝ้าอยู่ไหม
อยู่กับกูช่วยได้ช่วยได้ช่วยเลย
มีไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
เชี่ยนี่
เร็วนิ้วไม่ไหวแล้วนิ้วไม่ไหวแล้วนิ้วอีกข้างหนึ่งแจกไฟฟ้าอยู่
อย่าไม่รู้
ดูมาช่วยกูต่อมาช่วยกูต่อ
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยต่อ
มาช่วยกูต่อ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูปั่นไฟอยู่มึงเห็นเปล่าเหลืองๆ
กูกำลังแอบอยู่
ตัวไหนวะ
ตรงมาเลยเครื่องปั่นไฟอ่ะ
โอ้มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
มันเสียงเสียงกูอยู่ใกล้ๆวะ
ซ่อมกู ซ่อมกู
มาเลย
มันเดินผ่านกูไป
มาเร็ว มาเร็วไอ้เหี้ย
บอสมาเร็วบอสมาเร็ว
อุ้ย
กูกำลังส่องฮอนคูไป
เร็วตัวเร็วกว่านี้
กูกำลังวิ่งสุดพลังกูละ
มึงฮิวเร็ว
ไม่รู้มันไล่บอสอยู่ กูปั่นไฟต่อ
ฮีน จะปั่นขึ้นนี้เลย บอสไปนะบอส บอส
เหี้ยนี่เดี๋ยวมันก็มาแขวนตรงนี้อีกไอ้ตานี่
ตามของแต่ไปต่อ
อ่า
ไอ้บอสอย่าอยู่แตกดิบอส
เออเหี้ยนี่เอา
ลาก่อนเว้ย
ไม่นะไอ้บอสแตกไปแล้ว เอาคืนนี้เร็ว
มึงรู้ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเย็ดแม่ง
เชื่อไหม รู้ที่ไหนวะ
ชินี่ ชินี่อ่ะอ๋ออ๋อเหี้ยเป็นเหี้ยเลยเนี่ย
โปรไหมวะ
อ่ามันเอาไม่มันเอา
มันใช่โปรไหมวะ
perk อันนี้มาเว้ยแขวนผู้รอดชีวิตแล้วก็จะมองเห็นผู้รอดชีวิตไม่กี่วิเอง
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
อืม
จำชื่อได้บาร์บีคิว
ไปช่วยมาร์ท ไปช่วยมาร์ท
กูช่วยดูกูปั่นเองกูตัวจัดละ
สับเยี่ยวหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้โอ้มันเห็นกู เห็นกูปะนะ กูว่าใช่
เป็นผู้ชมเหรอ
ไปเลยไปเลยฉีกไปเลย
ช่วยมาเร็ว
สมัครมันจะตายแล้วไปเร็วบอสวิ่งไป
กูว่าใช่ โอ้
มันเจอมึงวะ
กูเนียนเนี่ย
บอสไม่เห็นมึงละ
กูเนียน
โอ้ยอย่าได้ติดวะ
อู้
ไม่เนียนเหรอมากูบอกอยู่ไม่เห็นมึงแล้ว
อู้ว้าว
เฮ้ยมึงฉีกดิฉีกกูจะไปช่วยมากเฮ้ยไม่ทันแล้วมึงต้องไปช่วยแล้ว
บอกแล้วแม่ง
เฮ้ยไม่ทันแล้วมึงต้องไปช่วยแล้ว อ้า อ้า เดี๋ยวติด
เหี้ย
ซิลบาดไป มีสไน
<laughs>
ขวา sniper